เอาคนมาหลายจะบาทนี่ ขอเสียงพี่น้องไทยน้องเรือนะคะ เอามาห่องคอยแถะ ค่ะเอาบ้านย่องรถแห่ต้องเวียนผุนตีเพิ่นแห่ไปหือโอ้แห่แล้วได้เนาะโอ้แห่มันก็ค่อยลง ฮะ โอ้แห่มันเอิ้นเศร้าโอ้ยแฟดนาคค่ะผู้สาวนาคค่ะ จะดี ป๊าด ว่าไปเห็นหุงให้ถอดแว่นตาก็ได้ โอ้ยเห็นหุงกับตะบัดเอา หัวยังสันเด เมียฝรั่งค่ะเมียฝรั่ง ได้ผัวฝรั่งหาคนหกคน อุ้ยบุญนะผัวโอนกันมาให้ใส่เดือนละ700,000 800,000จะได้พี่น้องไปฝากธนาคารเดินมันกบาจะเงินข่อยสันเด กลับมายุทธไทยหย่อนอย่างบัตีเพิ่นตีหลายหีออกฮอน อุ้ยระเบิงเนี่ยเป็นยังเด้างับงับงับอยู่อุ้ยมีแห้งบัตัน เอาไปคนหนึ่งเงินกิริตีมาอีกทำไม เอามาหาเงินตีมาหาเก็บเห็ดเด้อเนี่ย เฮ้อปะนี่ แม่มึงอัน เออซุ่มอยู่ข้างหลังมันข้างหน้าเด้อ หมอลำค่ะบ้านพี่หลอกเด้อนี่ คือซื้อๆสันดอกบ้า <laughs> ตะกี้เห็นงานอยู่ประเทศนอกค่ะพี่น้องค่ะเงินหลายสันเดย์เลยว่าเปิดซ่องกะหรี่ซ่องกะหรี่ได้อนี่ นี่ข้างหลังมีแต่ลูกค้าได้อนี่หลายแค่ยังนี่ เฮ้ยบอสที่เป็นกำนันอบตมาใส่ลูกนี่มาใส่บริการซ่องคอยดูเขายังนี่อบตซื้อยังเหรอ ฮะ โอ้ตังคนถอนนภธิดาคอย <laughs> เฮ้ย เอาแต่ลูกสาวคอยเด้อเออนางอีหลา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่มึงบาด ได้ล่ะ
เจ้าสิไปใส่นั่นแม่
ไพ่นั่น ผู้ใด
ลูกสาวเจ้าเด้อนี่
โอ้ <laughs> มาใส่แว่นตาดำเขาได้จำมาได้เฮ้ย
มาแต่ญี่ปุ่น
ฮะ
มาแต่ญี่ปุ่น
ปาดญี่ปุ่นกับเจ้า ให้
บ่เอา
เอา ให้
บ่เอาจังหวะ
โอ้ยกับภาษาสวัสดีภาษาญี่ปุ่นอีผากมึง
โอ้ยตี
แห้งแหบหนามึงไอ้หนอ เอาขึ้นมาผู้เดียวปะนี่
บ่ว่าจังสันแน่นอน เอากัด ชวนอีบุกโกะอยู่ได้หรอวะโอ๊ย
ไปใส่ล่ะ
เรื่องข้าวโทรหามันก่อน
ไปหยังเอาโทรนำเร็วๆเร็วๆข่าวลูกค้าจะม่านจะเสียเงินเด้อเนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ที่นี่ที่ไหนคะ
ว้าย
เอา
ที่นี่ที่ไหนเจ้าไหนเดี๋ยวนี้
อีห่าขอตายใครค้าสันดอก
อีบุกโกะ อีบุกโกะ
จ้าเหรอ
มึงอยุ่ใส่มึงหอดไปนี่
ขึ้นอ้อยไฟใหม่อยู่
เอาแม่มึง
ว้ายอีห่าฝ้าวมาแม่มึงเปิดซ่องแล้วเนี่ย
อัดเปิดซอกแล้วบ่
เออ
ปัดปิดตะบัด3 ปีหัวตะเปิดเทียนหนึ่งขวดพร้อมเงย
โอ๊ย ตายแม่โคตรแม่มึง
ซ่องกะซ่องห้างดอก
เอานี่ก็ได้เงินหนวดส่องห้างนี่ตัวเฮ้ย
กะลีตื้นกัน
ตัวยังระบาดนี่
สวัสดีค่ะ
โอ้ยอีหลาบุกโกะบะลูก แป๊
จ้าง
ด
มันก็แม่งบงแท้
มันไม่มงกะเล่น
โอ้ยแจ้ง
โอ้ ให้ยายถามนะทลา
ถามรถค่ะ
ให้แม่ถามนะเด้อ
จ้าง
ผู้ให้ปนี้กินข้าวแซ่บจักเทียบ่นี่
อ้าว
อุ้ยระเบิงดูระเบิงหนาพอดู ก็แม่ยาสูด ผู้ให้ปนี้นอนในห้างนอนทั้งต้นไม้นี่ฮะ
จะนอนที่เนาะ
ตอนน้อยๆแม่มึงหยอดจักเทียบ่ไงคือไม่ได้กินหมูโซ่จักเทียบ่นี่ ผู้ให้ปนี้ดินดำมาโอ๊ย แม่มึงทุบกุลบาทนี่
บางทะไลโตกตี
ฮะ
บางทะไลโตกตีบางหัน
บัดทวงคนเนาะ
บ่เป็นคาดไปเฮียสักกูไหนบ่หันมึง
ทวงมือนตามือนหนังเนาะ
แม่หยอกแม่หยอกสันดอกอุ้ยเนาะระเบิง
หยอกพะนะ
แม่
ฮะ
หนูถามมานึงเนี่ย
ว่า
หนูก็เป็นมืดมืด
ฮะ
หนูก็เป็นมืดมืด
มึงถอดแว่นมาอีผักมึง
มึงใส่มาหาพ่อมึงแต่เป็นตาดำยี่ภาคมึง
มึงก็พากูใส่
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วอุ้ย
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยตายตายตาย
ขอบคุณคุณแม่เจ้าภาพนะคะ
ขอบคุณค่ะ อุ้ย ไปรับไปรับ
ให้ยอดความสวยด้วยนี่เนาะขอบคุณค่ะ
เอา
มีอีกบ่ค่ะ
ไปขอพูดมันตามระเบียบไปตามสิขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละเอาละ
มีใบสมพูดอีกบ่สู่ ใจหลามี
บ่หมอลำเป็นแต่เจ้าภาพนี่ตี
จากว่าอยู่
นางซุบเลือบอยู่
ไม่ยัง โอ้เพิ่นไปเงี่ยวหามึง
ไว้อีหานี่ก็ได้โอ้ยคุณแม่ก็ได้เนาะ
นั่นนั่น แม่มึงนั่นนี่เอาไปหาแต่งเนื้อแต่งตัวนางถาลูกค้ามาล่ะเร็วๆ
มาอีน้อย
ไปเร็วๆเอาเปิดร้านแล้วเด้อค่ะเด้อซ่องกะหรี่เปิดแล้วเด้อค่ะลูกค้าอยู่ใส่นบาทนี่
โอ้ยมีเมียกับว่าผ้าเหตุการณ์บ้านจักเทียเมียเอ้ย
เอา แต่งหน้าแต่งตัวสวย
มีแต่เงินบัดนี้สิไปหาซื้อกะหรี่มา
มาแล้วมาแล้ว
เติมแป้งเติมแป้งด้วย
จึ๊บจึ๊บจึ๊บจะดอก
แป้ละแป้
เฮ้ยลูกค้ามาแล้วเฮ้ยสวัสดีค่ะเตี้ยค่ะ
สวัสดีครับโอ้ยสวัสดีตั้มเถอะเดียวเนี่ย
เอาตื่นเอาไว้หนาอยู่ไตสนอกตี อันอุ้ยมาติดตอนเด็กดิ้งบ่ค่ะ
แม่นล่ะครับ
อุ้ยมาถึงมองแล้วค่ะเจนี่เป็นแมวจ้างค่ะ
มีสาวๆคนใดเด็ดเด็ดบ่
มา อุ้ยมีค่ะมีค่ะอยากได้แบบใดนักศึกษาสาวน้อยสาวใหญ่สาวอวบสาวอันสาวอ้วนสาวกินบะอิ่มสาวกินบะขี่สาวบะนอนสาวบะตื่นมีเบิดค่ะ
โอ้ยคือว่าจังสัน
เอาหลายนี่หลานแม่มีหลายแบบสันดีอยากได้แบบใดถึง
อยากได้แบบ อวบอวบ
อวบอวบ
ขาวขาวๆ
ขาวขาว
ดากเป็นดาก
ป้าจากเป็น
นมเป็นนม
คิดถึงนางอยู่นะคะ
นมเป็นนม
หืมเป็นหืม
มีมึงบัดนี้บ้านแม่พวกไงจะถึงนี้เป็นงี้บัดนี้
มีบ่
ว้าย <laughs> นี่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 มาถึงมองแล้วนี่ค่ะเชิญเลือกน้องได้เลยค่ะ อยากได้ผู้ใดเลือกได้เลยนะคะ นี่ค่ะเลือกคุณสนใจเลือกได้เลยค่ะเสียค่ะอันนี้ค่ะสาวญี่ปุ่นค่ะแดนอาทิอุทัยพุ่นเด้เคยได้ยินปะค่ะที่บนข้างไว้ นี่แหละผู้นี่ละห้องจังสั้นเลย
เอาจังสันติ
เนียนค่ะ
แมนค่ะ
อันผู้นั้นเดะ
อันนี้มันแต่ที่มันนี่ระเบิดมันแต่ภาคใต้ค่ะ มันขาดลีระเบิดแล้วมาอยู่น้ำแม่แต่ว่าแม่ขออยู่น้ำแม่ว่าสั่นมาอันนี้ก็เล่าดีไปที่นึงเลยค่ะแอลจังสี่จังสี่จังสี่เลย
โอ้ติ
แม่นค่ะสนใจผู้ใดเลือกได้เลยค่ะเสียค่ะ
โอ้ข่อยเคยเบิ่งแต่คลิป
นี่ละ
ก็มักอีคืออีไตพุ่นแล้ว
โอ้ยอีคืออีไตอุ้ยมาอีคืออีไตออก
เอาสาวญี่ปุ่นข่อยจะเอาสาวญี่ปุ่น
คุยกับน้องค่ะไปอีหลาไปเฮ็ดงาน
ไปก็ได้อีทา
อีหลาเฮ็ดงานลูก เดี๋ยวคนกลับมาแต่งหน้าลูกนางแต่งหน้าแต่งหน้าแต่งหน้านางแต่งหน้าเติมตาเดี๋ยวก็
เด็ก มีแห้งละแม่บัดนี้
ได้บ่น้อนอ
มาอีกลูกแขกก็มาอีก ได้อยู่ได้อยู่จ้าแม่จ้าแม่แม่เรียนมาอีห่ามึง แล้วก็มาอีกจ้าแม่รถไปยังไงนี่ นี่ล่ะส่องแม่เดี๋ยวมันขายดีปะนายสันตัว
มาไปโดนแทบัดนี้
มันนี่
ออกไป
โอ้ยเป็นแต่ได้สีน้ำมูบ่น้อ
ได้อยู่จ้าแม่จ้าแม่นี่แบบนี้
นี่คืน
เอามา เอามันยังไปเต้นดงๆนี่บางอยากแม่สิหาให้ดอกเอามาผู้เดียวติแขกก็หลันคือเงียบแต่สู
เอา
แห่ขวาคนมึง เฮ้ย
ปฏิโทพี่น้อง
ว้าย
อยู่คนเดียวเปลี่ยวใจมันเหงาอยากจะมีแฟนเป็นของเราผู้นี้
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โสดมาโดนพี่น้องเอ้ยตอนนี้หำเหงาว่าสัน
ได้ ว้าย
หาเมีย
หำเงาหำเงา
กับบ่มีก็เลยว่าสิพาไปตี สนุกอยู่แถวนี้มีบ่น้อสนอ
ลูกค้ามาแล้วเดี๋ยวแม่ไปรับให้ว้ายสวัสดีค่ะเฮียค่ะปุ้ยได้เป็นรูปรอนนะพี่น้องเว้ย
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยมาเที่ยวบักค่ะ
มาเที่ยวสันตเดนี่
โอ้ยมาคุยเดี๋ยวสิมีน้องนางน้ำไปค่ะ
บ่มีครับพอสิมีน้องสวยๆหุ่นเพียวๆขาวๆนมใหญ่ๆ
ว้าย โอ้ ว้าย มา
ใหญ่ๆให้ผมแน่นะบ่เนาะ
แม่มึงจะเป็นคนมักบันเม่งจะเป็นคนมักคนหนีไงเนาะมาศูนย์แต่เนาะบาท นี่ค่ะนี่ค่ะอีหลาบักลามีคนให้เลือกบักลามาเบิ่งมานี่มานี่มานี่
ใส่เดี๋ยวนี้แสดงว่า
นี่นี่ นี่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 
พี่น้อง แสดงว่าสาวๆลานนี้หลายมีโตได้บ่ดิ
สวยสวยขึ้นยังนี่
เบอร์ตองมีบ่เบอร์ตอง
เบอร์ตองค่ะมีหาหาหาคือบ้านพักใจอีสานเลยค่ะ
ปาติโท แสดงว่าต้องเด็ดดวงแน่นอนแม่นบ่
ยังงี้ยังงี้ยังงี้เลย
ใส่รู้ใส่ละเอิญน้องไม่ข่อยบังรู้กันนะ
ลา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 
พี่น้องตกงาบแน่นอนปะดิ
ลาลา ไปคุยกับอายเพิ่นเด้อล่ะเด้อเสียเพิ่นเงินหลายหลายไปเร็วไปเร็ว
เพียวๆ นมใหญ่ๆหุ่นเพียวๆเอวน้อยๆเสน่ห์บัดนี้ข่อยก็มักใส่แล้วบัดนี้
สวัสดีครับ
ไม่หยังค่ะเสียค่ะ
ข่อยบอกว่าให้เอาหุ่นเพียวๆ
เอา ก็นี่เดี๋ยวเพี้ยวได้นี่
มองใดเพียวเดี๋ยวนี้
นี่เดี๋ยวข้อมันนั่งอยู่พี่
ตุ้มมองมันบอกเพียว
ไว้นี่ข้อมันนี่เอวมันอยู่พี่
แอว
เอาจังซี่บ่
เพี้ยวเพี้ยว ฮะ
แต่ว่าข่อยก็อดมาโดนแล้วแต่ว่าข่อยก็สิรับตาเอาแต่ว่าสิเอาหมอนปิดหน้ามันแต่
ว้าย
เอาวะ
เมีย
ว่ามีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งเด้
วางไหนคะเสียขา
คันข่อยเอามือจิ้มเบิ่งน่ะคันมีคืนนี่ข่อยจังเอา
ไว้
คันว่ามีคืนนี่บ่เอาเด้เนาะพี่น้องเนาะ
เมียมึง ขึ้นจังไหนเนาะบาทนี่มาขึ้นพลังบุญตะบาทนี่
กูว่าแล้วอย่าใส่กางเกงในต่อกันหลายมือ
เน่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 เอาลองจิ้มเบิ้งค่ะเสียค่ะที่มีเสียงบอจิ้มเบิ้งเลยค่ะ
อาจิ้มเบิ่งเลยเนาะ
คืนแห้งคืนแห้ง
ขึ้นแห้งเติบอยู่ด้วยนี่ค่ะ
คืนคือแห้งที่เอาไม้เบิ่งดูกันนะ
เอาไม่ลองเบิ้งค่ะเสียค่ะลองเบิ้งค่ะ
โอ้ยคืนมีบ่ได้ เอาแห้งกว่าเก่าปะเนี่ย
เป็นจะได้ฉี่แล้วเขาอยู่นะ
นี่ล่ะ ได้แล้วได้แล้วอีห่ามึงเขาไปคุยกับเสีย
กูเสียดขี้โมกก่อนคืนแห้งโพด
ว้าย ไปคุยกับอ้ายเขาไปคุยกับอ้ายเขา
เอาคันจะไม่คืนซะนะเขาก็ไปซะนะเฮาอ่ะ
ไปบ่มา
พี่น้อง
ปัจจิโท
ได้เกิดฮอดสองคนสันดิ
ว่าอยากปะเดก็ได้รับตาเอาซะตัวพี่น้อง
เมียมคุ้มเสื่องกันระบาดนี่เมียมึงอีน้อยอีน้อย
ไม่อย่างแม่
น้อยเลี้ยวไปเลี้ยวไป
พี่น้องประเทศไทยเออ
แรง
พูดได้ที่ฉันกลับบ้านตะโดดเร็ว
ค่ะ
จะมาออกหอนหีบาบาบ
เมียมึงมาถึงสาวญี่ปุ่นพอออกคนนี้แล้ว
มาที่รักขา
ป้าดเป็นเด็กค่ะเสียค่ะประทับใจน้องบักค่ะ
พอใจบอกค่ะ อีคืออีคือ
อีคืออีไตอีคืออีไต
เว
ประทับใจห้ลาย
ย เมียมึงแบบ
รูปฟิตโอ้กับฟูรูปกับฟิตผู้ได้เนี่ย
ป้าด นี่แหละค่ะบอกแล้วร้านเจดดีขึ้นอย่างนี้ค่ะเฮ้ยเนาะ
สนใจบอกค่ะหนาหัน อยากบ่
เฮ้ยเป็นแต่อยากอยู่แบบยี่ฮา
อยากหัก
อยาก เอ้า น้อยน้อยน้องมึงเด็กอีฮาเอิญมาทำไมแล้วไปจะได้จะเฝ้าเก็บเงิน
บุกกัว
จ้าเออ
มาทำไม
โอ้ย
เฮ้ยเมียมึงบานี่
เอา
ก็ได้แบกกันออกห้าขวบ
โอ้
ใหญ่บอก
เออ
โอ้
เออเออ
เมียมึงบ่คือปัญญาขี่ขากบทบาทนี่
แม่มึงบาทนี่
เฮ้ยมันอึ้งแม่ใคร
บักคือเอืองแม่ใครแท้
เอา ป้าดพระเอกขวัญใจแฟนจัดหนักจัดเต็ม
ตา
เฮ้ย
เมียมึง
ปักผักเอ้ย
โอ้ย
อย่ามาแตงนะ
รู้สึกไปยังถึงว่านากระได อันเสีย
ป้าด
เลิกตีสองไม่ได้เลิกสอดแจ้งได้เนี่ย
ค่ะ โอ๊ยตายแน่
กาซากาซาจ้างต่อจ้างต่อ
เสียค่ะ
ว่าจังไดครับ
อันคุยกับน้องแล้วอันเจขอค่าบริการได้บ่คะ
นี่มึงค่าบริการ
เอา
อยู่ไสแล้วบัดนี้
เมียมึงกำลังสั่นบัดนี้
ว่าเป็นอย่างว่าเป็นอย่างเดี๋ยวหนูออกให้
โอ้
เอาจังซั่นบ่
ย
ประทับใจ
ประทับใจเอ้ยใจถอด
เงินหลายอยู่กับมาแต่ญี่ปุ่น
กวนกวน
หาก่อน
นี่ เงินมีคือสิเดียหานะบาทนี่
ไปละ
นั่น เฮ้ย ที่ยังนั่น โอ้นับเงินโอ้เมียมึง โอ้อีพี่เป็ดมึง ใบเดียวมึงนับหาพอมึงตี
เอาตี
เอามา5 บาทก็เอาดอกโอ้ยเนาะ
มีแหงยอดอยู่ตัว20 บาทก็ได้
ไปส่งแขกแล้วมาหาแม่แล้วไป อัน <laughs> เสียค่ะ อันประทับใจน้องบ้าค่ะ
ประทับใจเยอะครับ
อัน <laughs> แม่ขอค่าบริการนะคะ
เอาค่าบริการเยอะไส
เอา
นาจังซี่เนี่ยบ่เพิ่นตัวต้องเป็นคนเอาค่าบริการให้ข่อยซะนะ
เฮ้อบันนี่
เอากระจังสั้นตัว
บ่ได้เดี๋ยวค่ะเป็นบ้าสตี
เอาไก่กั้นใจเอาเนาะ
เอามาสี่ลูกข่อยก็ต้องอย่างนั้นข่อยต้องนั้นเป็นบ้าจะบอก
บ่แม่นจังสั้น
เอา
เพิ่นสีข่อย
ว้าย เมียมึงพระเอกวงนี้เป็นลับ
เอา เอา
นี่บ้าเพิ่นว่าผมยาวเป็นลูกนี่ตี
เป็นอย่างน้อยบาทนี่
เมียมึง เฮ้อ อีน้อย เอาไงละบาทนี่เบี้ยวคาใจเขาละบาทนี่
จ้า เอา
เอา
เจ้าได้จังหวะยังงี้
คือบ่บาทนี่
ปฏิโท สี่กูแล้วสิบ่จ่ายบ่โอ้ให้กูสี่แล้วสิบ่จ่ายอ้อ
เมียมึง ตายบัดนี้ว้าย นักเลงเก่า
มึงจะจังไหน
มึงหาเรื่องตายซะบอก
ไว้
นี่ซี่หน้าแล้วบัดนี้แม่มึง
อ๋อ
เอา หือ
เอาแม่มานี่กันนะ
เอา หือ อีหยัง
อย่าให้แต่ยืนซื้อยังผู้ให้อยู่
เดี๋ยว
ลูกค้าเขายืนเกาะกันบัดนี้
เมียนบละสัว
พี่นก
เออ
เออ
ผู้ชายอะไรหล่อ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 ขี้แตกขี้แตนอันนั้นสำแขนหรือเปล่า
อีโก
อันนั้นสำคัญหรือเปล่า
แม่มึง
ให้ใบเบื้องแน่
ว้ายอีห่าของแม่มึง
ไปแล้ว
แม่มึงบัดนี้
เจ้าของ
บักคือหล่ะกูว่า
เขาบอกเอาดอกซุ่มมูเนี่ยซุ่มกะลีผู้ให้
ว้าย
นี่เดี๋ยวอย่าเฝ้า
เข้าเจ้าของดีกว่า
เออ
วังหันมึงคือสี่กูอยู่
เมียมึง
ตั้งแต่ชุดสิมาเอากัน
ว้าย
หยุด
ว้า
สี่หน้าแล้วบัง
อย่าวุ่นวาย
ว้าย แม่มึงเฮ้อบัดนี้ อีน้อย
โธ่
แม่มึงไปออดหลอด
ไปซ้ำ
มึงไปเกิดกันซ้ำ
จูงแขนกันไปลองซองลองซองภาคมึงเอ้ยสุดกระเทย
โอ๊ะ นี่
เขาไปสี่กันแล้ว
เอาให้กันละบาดอีห่านี่โอ้ยเท่าเนี่ยต้องไปกับผู้ให้อยู่
แจ็คไผ่บางเบี้ยคือสิตายนี่
เว้ยกลัวบ้าขึ้นเหรอ กลัวบ้าขึ้นอะไรอีห่า
บอกคือ
บ้าขึ้นโอ๊ยไป
ไปซ้าย
เอา
ใส่
ไปบังหมอลำตีอีห่ามึง
หมอลำใส่อีก
ที่
เอาอยู่นี่เด้น้องเรือบ้านแม่งอยู่เด้
มันไม่สิช่วยไปสีกันเองคือปักสองบากนั่น
โอ้ยอี ตายในอีเป็ดพาสิพามึงเลย
วุ้ผ่าเลยจากฟ้า
นี่พ่อหมอลำนี่ศิลปินม่วนกะด้อไปเหลืออยู่บ้านแม่งน้องเรือนี่
โอ้ยนี่หมอลำประมวล
เอา
จาก
นี่แม่มึงตีหามึง
บักหัวหน้าโอ้ยหลอกเพียงครึ่งฉี่
เอาจะไปว่าหัวหน้าหน่อยดิอีหามึง
ว่ามันหลดหลายมันหลอกบะมวนอีหลีเนาะ
เอาเพิ่นกระลองมวนของเพิ่นอยู่หันหลังจะไปหาบาเพิ่นละเอ้ยมานี่จะย่างหนีกูจะหันอีหาข้างๆย่างอยู่
แม่นบ่แม่
ละเบิ่งดู บอกกันว่าเอ้ยว่าบ่ม่วนกับม่วนอีหามึงร้องเพลงเทศเสียงบางแรงนั่น
เออ
ศิลปินม่วนกะด้อพะนะ แค่ที่สิว่าศิลปินมวนบ่นอว่าจะเสีย
แม่มึง
เฮ้ย
ใช่ล่ะ โอ๊ยมันยังระบาดนี่
มึงคือมาว่าคักแท้
เอาบาแม่พุ่นละเนาะบ่ม่วนอีหลีแม่เนาะ
บ่แม่นเสียงหนูค่ะนี่เสียงอีอ้วนอ้วนนี่ค่ะ
อีไหน
ไผกูติเออ
สูสามโตนั่นตัว
กูนี่ระบาดที่เป็นหยังนั่นนี่
อย่ามาสูสูเด้อบ่เกี่ยวนะคะ
กูเตะเฮ็ดเขียวบักวินเฮ็ดบักวินหมาสำเดภาษาหัวหน้าก็ตามเด้อ จ่ายเงินกูซื้อๆเด้
เอว
บ่ได้สีกูออกมาได้ ละเบิงดู ไปฮับกูว่าสั่นบอกกูสิมาร้องเพลงร้องเพลงเป็นนางเอกนางเอก
จัก
เออ
ละเบิงดูมาฮอดให้กูเล่นตลกกูละเงือดไหล บ้านพ่อนะแม่แม่สิบักแพงแหบแตกมึงกูละเงือดไหลละเบิง
ผู้ชายจากไหนจะมีแตก
เอา สมมุติแต่ดิละเบิงเล่นเงือดไหลละเบิงดูพุ่นละเบิงในพี่พอพี่น้องเพิ่นพาเบิงข่อยพุ่นน่ะ
เออ
ละเบิงเน่ เฮหน่ายได้เป็นพี่น้องเฮหน่ายเนี่ยเฮ้ยละเบิงบ่มีของเงินจ้าง รับงานจากบาทกูถามจากใจจริงกะดู
3,500
นะแม่มึง ตายพ่อขาด
เจ้าภาพเพิ่นใจอยู่เจ้าภาพเพิ่นใจอยู่
อู้ยพุ่นน่ะใจอยู่แล้วพุ่นไหนตีพุ่นน่ะขอบคุณอะไรเด้อค่ะเด้
มื้อนี้เจ้าภาพว่า
อ
หมอลำเล่นดีหลายสิจักประมาณ100,000
ป้าดอีหลีตี
ถ้าเพิ่นบ่ตัวแหม
โอ้ยหามึงไอ้หนอ
บอกมึง
โอ้ย มาขึ้นล่ะพี่น้องระเบิงดูมึงเฮ็ดลาบให้กูกินบางแรง
เออ
กับอยู่บ้านไปเฮ็ดฉากอยู่เฮียนมัน
เออ
เฮ็ดลาบให้กูกินฮืดหลาย
ลาบหมูอ่ะ
วันทิศแม่มึงติกวนทางดำบ้านมึงจะบอกปากกานี่บอดี้แชมมิ่งบรูเรียงอะไร
จ้า
เอามาแล้วมึงเมีย
นั่งพ่อ ครับ
เต้ยกับสิเต้ยอยู่ดอกพอเอ้ยนางทับหำเจ้าของไปก่อน
กินเหล้าตาลอย่างมาเมากว่ามูแถะ
ออกเงินนะเพิ่นจักบาทวะนี่
มาเต้นม่วนโอ้ได้บ้านหลังขอบคุณคนมาเนาะบ้านนี่โอ้ยได้อยู่โอ้ยได้อยู่
คอยได้บ่
เอามาก่อน
อีพ่อมาว่าอีพ่อมาว่าพันตลกพันตลกพะนะ ข่อยคืออยากฮู้แถวถ้าอยากเต้ยเป็นหนัง